กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ อยู่ผม waroch XD นะครับ ก็วันนี้อยู่ใน Roblox Steve One Piece นะ ก็วันนี้เราจะมาทำการสุ่มผลปีศาจกันอีกแล้วนะ หนึ่งร้อย เอ็ม ก็เออวันนี้วันที่เท่าไหร่เอ่ย วันที่ยี่สิบมั้ง ผมก็จะได้ลงพรุ่งพรุ่งนี้ละ เออ วันที่ยี่สิบเอ็ดนะ ก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงเหมือนเดิม ห้าสิบ เอ็ม เปิดผลนะ สุ่มกันเลยนะ เล็งก่อนเล็งเล็งไอ้เล็งเออ กด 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 โอเค ไม่พูดมากคุณผู้ชม กดอย่างเดียวนะ กดอย่างเดียวเข้าใจไหมเซิร์ฟปกตินะคุณผู้ชม คราวที่แล้วเราสุ่มเซิร์ฟ วี ไอ พี นะ ก็สองผล คราวนี้เราจะได้กี่ผลมาดูกัน ตอนนี้กี่โมงนะ เออ หกโมงห้าสิบสาม เออ สุ่ม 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 ไม่เลยเหมือนคราวที่แล้ว โอเค ไม่เลย ไม่เลย โอ้ โอ้ โอเค ม่วงหนึ่งผล ผลใช้ผลได้เหมือนเดิมนะเนี่ย ปิ้ว ก็ปึ๊บ โอเป โอเป โอ้โห เย่ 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 โอ้โห โอเป โอเปว่ะ เดี๋ยวผมไปรีผล กินเลย นะ ก็เดี๋ยวผมจะจบคลิปด้วยการกินโอเป โอเปเนี่ยแหละ คลิก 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 โอเป โอเป มาแล้ว ดีใจว่ะ ก็โอเปมาผมก็ดีใจนะคุณผู้ชม ไม่ใส่เกียร์ด้วย ไม่เสียใจ โอเค โอเค เขาบอกให้ผมรีนะคนนี้ อืม ไอคนที่คิดว่าให้ผมสุ่มรหัสนุอีกนะ เออ ไม่เอาแล้ว <laughs> เดี๋ยวโดนฆ่าคุณผู้ชม หมดตัว โอ้โห โอ้ my god โอ้ my god โอ้โห โอ้ my god โอ้ my god โอ้โห โอ้ ว้าว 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 เดี๋ยวผมเอาผลม่วงขึ้นบนไปก่อนนะ เออโห เจ็ดผลเลยเหรอ เอาผลม่วงขึ้นไปก่อน อีกผลหนึ่ง โอ้โห นี่ อย่างนี้นะ ได้ผลม่วงเจ็ดผลว่ะ พี่อย่าเสียงดังนะ ผมไปรีผลเลย ปะขึ้นมาน้อง
ไร
<laughs> ก็ได้เจ็ดผลมีโอเปะด้วย
โอ้ เปะเปะเอาเปะเอาเปะเอาเปะ
พี่ผมร้องเพลงอะไรก็ไม่รู้ ผมจะไม่บินนะ ตอนมีผลเยอะเนี่ย มันเสี่ยงเกินไป จะไปดูผลที่เกาะแรกแล้วก็จะแจกเลยเนาะ อ๋อ วันนี้ก็ เอ้ย ทีนี้ก็โชคดีเนาะ ฮ่า โชคดี โชคดี ผล ผลแรกของเราก็ได้โอเปมาเลยคุณผู้ชม อื้อหือ เดี๋ยวผมโชคดีมากเลย ทำไมรหัสผมมันขับเรือช้าจัง เกี่ยวปะเนี่ย กี่นาทีแล้วเอ้ย สี่นาทีเอง ไม่คิว โอเค อืม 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 มีสิทธิ์น้อยมากที่ผมจะเปลี่ยนผลนะคุณผู้ชม ใช่ ที่ผมกินผลโอเปะแล้วค่าดีฟุตตัน ผมก็ไม่รู้ ไม่อยากได้ผลอะไรแล้วอะ มันไม่มีผลที่ผมต้องการ ก็ขับเรือไปเลย โห <laughs> เจ็ดผลน่ะ เดี๋ยวผมพิมพ์ให้เขาก่อนนะ เจ็ด ได้เจ็ดผลน่ะ เอาผลเป้า come on ฟูดฟรี เดี๋ยวให้ เดี๋ยวให้แป๊บนึง ขอไปรีผลแป๊บ ไปรีผลแป๊บ ไปรีผลแป๊บ รีแล้ว โอ้ เขากินผลอะไรอ่ะ โอ้โห เขาน่าจะไม่ใช่ผู้โชคดีนะ เดี๋ยวเอาผลลงมาก่อน โอ้โห เจ็ดผลน่ะ มีทราย อะไรอ่ะ ไฟ ทราย ไฟ แล้วก็แสง แสงคุณผู้ชม แสง แล้วก็สลับ สลับ สลับ โอเปะ แล้วก็ทราย แล้วก็ แก๊ส เหลือผลหนึ่ง ผลไหนวะ ผลนี้ เออ คือซะ ยามิ ยามิ โอ้โห มีแต่คนกินผลแล้ว เอ้ย เฮ้ย อย่า อย่าดันลงน้ำ เออ ไม่เป็นไร โอ้โห โอเปะหาย โอเปะอยู่ไหน โอเปะอยู่นี่ เออ นี่แสง no โห เสียดายว่ะ คุณผู้ชม เสียดายว่ะ เสียดาย ฮะ
วันนี้แม่เลิกกี่โมง
เบาๆเหอะพี่ ก็รีแล้วใช่ไหม ใช่ไม่ได้แล้ว เอ้า แต่ใช้ดาวแสง อ้าว หายไปแล้ว เอ้ย อย่ามาเตะตูดกันนะเว้ย ยามิไม่กิน ถอยไป จะกินผลโอเปะ <laughs> เออเปะเออเปะไม่ใช่ โอ้ยอย่าเดินชนได้ไหมเนี่ย โอ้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  เฮ้ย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  จึ๊บสายไม่เอา อย่ากวนได้ป่ะ อย่ากวน โอเปะโอเปะ โอเปะโอเปะ โทษทีพวกคุณทุกคนกินผลกันหมดแล้วนี่ ไปรีผลก่อนสิ นี่นะ โอเปะโอเปะคุณผู้ชม ดูรูปร่างมันดีๆสิ น่ากินใช่ปะ เนาะ น่ากินมาก เออ กดผิดอีก ช่างมัน แจกผล วัดฟุต ไปรี ยูรี ยูรี รีมูฟ เวอร์ จุ๊บ เอาหัวใจมา อ่าฮ่าฮ่าฮ่า ไปรีผล จะเอายามิเปล่า เบลี เทรดมาดิ เทรดมา วัดฟุต เอาผลอะไรอะ Come on เอาผลอะไร เอายามิ หรือเอาไฟ หรือเอาทราย หรือว่าเอาอะไรอะ เอาผลอะไร โห เสียดายแสงอ่ะคุณผู้ชม แล้วเอาแก๊ส หรือว่าเอา ทราย เฮ้ย ให้คนนี้ดีกว่า เขากินผลไอ้เนี่ย อะไร บาร์กี้ แล้วเทรดมา เทรดมา เอ้า ปะโท เฮ้ยเฮ้ย คนนี้ไม่มีผลแน่นอน เอาไปเลย กิน กิน กินไหม เย้อะ อะ อะไรวะเนี่ย โอ้โห งงอ่ะ เขาไม่เข้าใจผมอ่ะ บอกให้เทรดมาเนาะ ได้เหลือสามผลเนี่ย ใครเป็นคนกิน เอ้ย คนนี้ ให้ให้ให้ ผลอะไรอะ ไฟ เอาเลย เอาเลย เฮ้ย มีแต่คนต้องการ โอ้ย อืม ผมว่าเขาต้องตายแน่นอนเลย กินเลย กินเลย อย่าฆ่านะ ใครฆ่าทีนี่มีเรื่องกับผมเลยเนี่ย กินเลย อุ้ย เออ เดินชน เออ เม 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 เออ กินเลย กินเลย ได้แล้วกินเลย กิน มีผลในมือ กินเลย กินสิ กิน กินเลย อ้าว เก็บไว้ทำไมอ่ะ พี่กะกินไปแล้ว เรากินไปแล้วพี่กะ ผมกินไปแล้ว เออ กินอย่างนั้นแหละ
เข้าใจเลยจริงๆเธอคือผู้หญิงที่ดีที่สุด
มาโอ้ย เก็บ เอาใครได้ เอาไปเลย อยากได้เอาไปเลย อีกผลหนึ่ง drop item เอาไปเลย ใครอยากได้เอาไปเลย อยากกินนะ ไปนี่ก่อน ไปรีก่อน bye ก็วันนี้สวัสดีครับคุณผู้ชม ทุกท่าน ไปละเด้อ ก็วันนี้ฝากกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ให้คลิปผมด้วยนะ ทุกคลิปเลย ก็วันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย มัว